สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมเดอะมูนและวันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังกันนั่นก็คือชื่อเรื่องว่า Swiss Family Robinson เป็นเรื่องราวที่จะพาเราไปติดตามวีรกรรมของครอบครัวโรบินสันหลังจากที่พวกเขาเรือล่มและก็ต้องติดอยู่บนเกาะที่ห่างไกลเรื่องราวเริ่มต้นขึ้นที่ท่ามกลางพายุฟ้าคะนองกลางมหาสมุทรเรือลำหนึ่งถูกกระแสลมและกระแสที่เกรี้ยวกราดพัดพาจนกระทั่งไปชนเข้ากับโขดหินจนอับปางภายในเรือคือสมาชิกครอบครัวโรบินสันที่ประกอบไปด้วยคุณพ่อโรบินสันคุณแม่โรบินสันพร้อมกับลูกชายพวกเขาอีก3คนก็คือฟริตเอิร์นและก็ฟรานซิสหลังจากเหตุการณ์วุ่นวายค่อยๆสงบลงสมาชิกครอบครัวโรบินสันก็ได้ออกมาจากห้องพักของพวกเขาและก็พบว่าลูกเรือทั้งหมดได้สละเรือหนีกันไปหมดแล้วทิ้งพวกเขาไว้ในเรือเพียงลำพังและเมื่อออกมาที่ดาดฟ้าของเรือพวกเขาก็ได้พบว่าเรือของพวกเขาได้อับปางที่บริเวณใกล้ๆกับเกาะขนาดใหญ่เกาะหนึ่งทำให้พวกเขาเกิดความหวังว่าน่าจะเอาชีวิตรอดจากสถานการณ์ที่เลวร้ายนี้ไปได้ถ้าพวกเขาไปถึงเกาะนั้นได้สำเร็จครอบครัวโรบินสันช่วยกันเก็บข้าวของที่พวกเขามองว่าเป็นประโยชน์มารวมกันและก็ช่วยกันสร้างแพเพื่อเดินทางไปที่ตัวเกาะโดยระหว่างที่กำลังสำรวจอยู่ฟรานซิสซึ่งเป็นลูกคนเล็กก็ได้ค้นพบพื้นที่ในเรือที่ใช้เป็นที่เก็บพวกปศุสัตว์อย่างหมูเป็ดไก่และก็วัวอีกทั้งก็ยังได้เจอเข้ากับหมาเครเดน2ตัวของกัปตันเรือที่ฟรานซิสตั้งชื่อให้มันว่าเติร์กกับดุกทว่าถึงฟรานซิสต้องการจะให้พวกสัตว์เริ่มเดินทางไปที่เกาะกับพวกเขาแต่พ่อกลับไม่เห็นด้วยเพราะเขามองว่าแพที่สร้างมาน่ะคงไม่สามารถจะรับน้ำหนักพวกสัตว์ทั้งหมดได้แน่ดังนั้นพวกเขาจะต้องไปที่เกาะนั่นก่อนแล้วหลังจากนั้นค่อยมาดูกันอีกทีว่าจะเอาไงต่อการเดินทางไปที่เกาะไม่ใช่เรื่องง่ายๆถึงแม้ระยะทางตัวเรือกับเกาะจะไม่ได้ห่างกันมากแต่ด้วยคลื่นลมที่รุนแรงก็ทำให้สถานการณ์มาเลวร้ายอยู่ไม่น้อยโดยถึงแม้ว่าเจ้าเติร์กกับเจ้าดุกจะไม่ได้รับอนุญาตให้ขึ้นแพมาด้วยแต่พวกมันก็เลือกจะว่ายน้ำตามมาติดๆและในที่สุดเมื่อคลื่นลมเริ่มส่งผลให้พวกมันเหนื่อยล้าจนจะจมน้ำคุณพ่อโรบินสันก็เกิดใจอ่อนยอมให้พวกมันขึ้นแพมาด้วยสร้างความดีใจให้กับฟรานซิสอย่างมากเมื่อมาถึงที่ชายฝั่งครอบครัวโรบินสันก็พบว่าจริงๆแล้วเกาะแห่งนี้เป็นเกาะร้างที่ปราศจากผู้คนดังนั้นพวกเขาเลยต้องตั้งเต็นท์สำหรับพักและก็วางแผนไว้ว่าจะกลับไปที่เรือเพื่อนำสัตว์เหล่านั้นมาเป็นอาหารได้ยังไงอย่างไรก็ตามการใช้ชีวิตบนเกาะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับครอบครัวโรบินสันที่พวกเขาเป็นคนเมืองมาก่อนและก็ต้องมาเจอกับสิงสารสัตว์ใหม่ๆอาจทำให้ฟรานซิสที่เป็นเด็กรู้สึกตื่นตาตื่นใจแต่ว่าคุณแม่เนี่ยกลับมีท่าทีที่ไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่อีกทั้งของที่นำมาก็ใช้ได้บ้างไม่ได้บ้างนี่ยังไม่รวมเจ้าเสือโคร่งตัวใหญ่ที่แอบดูพวกเขาจากในป่าอีกด้วยคืนนั้นคุณพ่อโรบินสันก็นอนไม่หลับเลยทำให้คุณแม่น่ะถึงกับต้องออกมาพูดด้วยคุณพ่อน่ะก็บอกว่าเขาสงสัยอยู่ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเพราะการตัดสินใจที่ผิดพลาดของเขาหรือเปล่าเพราะถ้าทุกคนยังอยู่ในสวิตเซอร์แลนด์ต่อไป ทุกคนก็คงไม่ต้องมาใช้ชีวิตที่ยากลำบากแบบนี้ แต่แม่เนี่ยก็ย้ำเตือนเขาไปว่าการที่ครอบครัวเลือกเดินทางจากสวิตเซอร์แลนด์ไปยังอาณานิคมแห่งใหม่ที่นิวกินี ก็เป็นเพราะว่าพวกเขาต้องการจะลี้ภัยจากสงครามที่เกิดขึ้นด้วยน้ำมือของนโปเลียนโบนาปาร์ตหากพวกเขายังอยู่ที่เดิมแล้วก็ป่านนี้คุณพ่อกับลูกชายคนโตทั้งสองก็ต้องเข้าไปร่วมสงครามแล้ว และนั่นอาจจะเป็นอะไรที่เลวร้ายยิ่งกว่านี้ด้วยซ้ำอย่างน้อยในตอนนี้ถึงพวกเขาจะติดเกาะแต่พวกเขาเนี่ยก็ยังอยู่ด้วยกัน และเธอก็เชื่อว่าสุดท้ายแล้วทุกคนจะต้องเดินทางไปถึงปลายทางได้อย่างแน่นอน วันต่อมาระหว่างที่คุณพ่อกับฟริสและก็เอิญกำลังช่วยกันลำเลียงพวกสัตว์กลับไปที่เกาะอยู่นั้น พวกเขาก็ได้เจอเข้ากับเรือโจรสลัดที่น่าจะเป็นลำเดียวกับที่ไล่ต้อนเรือของพวกเขาจนไปติดเข้ากับพายุ โดยพวกนั้นก็พยายามแสดงความคุกคาม โดยการระดมยิงปืนใหญ่เข้ามาที่ตัวเรือ บีบให้สมาชิกครอบครัวทั้ง 3 คนต้องโต้ตอบ โดยการนำปืนใหญ่บนเรือออกมาสู้ทว่าในจังหวะที่กำลังชุลมุนกันอยู่ คุณพ่อกลับเจอกับธงกักตัว ก็เลยยกธงดังกล่าวขึ้นทำให้พวกโจรสลัดถึงกับถอยเรือหนีไป เพราะพวกมันเชื่อว่าตอนนี้บนเรือน่าจะมีโรคระบาดเกิดขึ้น แต่ถึงพวกนั้นจะถอยหนีไปได้แล้ว สมาชิกครอบครัวทั้ง 3 คนก็ยังไม่วายเจอเข้ากับปัญหาอีก เพราะว่าระหว่างที่พวกเขากำลังนำแพที่บรรทุกปศุสัตว์กลับไปที่เกาะ พวกเขาก็โดนโจมตีจากฝูงฉลามที่ต้องการจะกินพวกสัตว์ทำให้ทุกคนที่อยู่บนแพเนี่ยต้องช่วยกันขับไล่พวกฉลามออกไป ซึ่งกว่าจะไล่ไปหมดก็ทำให้พวกเขาหมดแรงไปไม่ใช่น้อย ไม่รู้ว่าต้องนำแพกลับไปที่เกาะยังไง โชคดีที่ว่าเอิญน่ะเกิดความคิดเด็ด ก็เลยเอาเชือกไปโยงกับเต่าทะเลตัวใหญ่ และก็ให้มันช่วยนำแพกลับไปที่เกาะได้สำเร็จตัดไปที่เกาะ ฟรานซิสก็ได้เจอเข้ากับลูกช้างตัวหนึ่ง และก็วางแผนจะจับมันด้วยการใช้อ้อยล่อให้มันเดินเข้ามาติดบ่วงที่เขาวางไว้ โดยที่ไม่รู้เลยว่าเจ้าเสือโคร่งตัวร้ายกำลังจะเข้ามาเล่นงานเขากับลูกช้าง โชคดีที่ว่าเติร์กกับดุกโผล่มาพอดี ก็เลยช่วยไล่เจ้าเสือไปได้ ซึ่งแน่นอนว่าการกระทำของฟรานซิสก็ทำให้คุณแม่รู้สึกเป็นห่วงเขามากๆ แต่ว่าถึงอย่างนั้นเธอก็ใจดีมาก ที่จะให้ฟรานซิสเลี้ยงเจ้าช้างน้อยแสนน่ารักต่อไปได้ เหตุการณ์เสือโคร่งพยายามจะทำร้ายฟรานซิสทำให้พ่อน่ะตัดสินใจสร้างบ้านต้นไม้ขึ้นมา เพื่อจะปกป้องพวกเขาจากอันตรายที่เกิดขึ้นจากเจ้าเสือตัวนั้น แต่การสร้างที่อยู่ที่มั่นคง กลับทำให้คุณแม่รู้สึกไม่สบายใจสักเท่าไหร่ เพราะเธอรู้สึกว่าครอบครัวของเธอจะต้องอยู่นี่ตลอดไป นอกจากนี้คุณแม่เนี่ยก็ยังคงไม่พอใจ เรื่องความปลอดภัยของบ้านต้นไม้ด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ฟรานซิสเกือบจะได้รับอันตรายที่ปีนไปจับลิงจ๋อตัวแสบ ดังนั้นพ่อเลยเลือกจะให้แม่กับฟรานซิสไปพักที่เต็นท์ริมทะเลต่อไป จนกว่าเขากับลูกชายคนโตทั้งสองคนจะปรับปรุงบ้านต้นไม้ปลอดภัยกว่านี้ได้ และในที่สุดผลงานบ้านต้นไม้ในตอนท้าย ก็ถูกใจแม่โรบินสันอย่างมาก ที่จะทำให้เธอพร้อมด้วยฟรานซิสย้ายเข้ามาอยู่ร่วมกับสมาชิกครอบครัวที่เหลือ ซึ่งคุณพ่อกับฟริสและก็เอิญก็ได้ใช้ความรู้ของพวกเขาอย่างเต็มที่ ในการยกระดับบ้านต้นไม้ให้มีข้าวของเครื่องใช้ และวิทยาการที่ทันสมัยที่สุดเท่าที่จะทำได้ อย่างเช่นกังหันน้ำที่ทำให้พวกเขามีน้ำสะอาดๆกิน ด้วยปริมาณสัตว์สายพันธุ์ใหม่ที่มีอยู่บนเกาะมากมายแห่งนี้ทำให้เอิญซึ่งเป็นหนอนหนังสือมากสันนิษฐานว่าเกาะนี้ น่าจะอยู่ระหว่างแอฟริกากับเอเชีย และเพื่อเป็นการพิสูจน์เรื่องนี้ฟริสก็เลยเสนอไอเดียกับพ่อว่าเขากับเอิญจะล่องเรือรอบเกาะดู เพื่อจะสำรวจว่าจริงๆแล้วเกาะนี้มีอะไรบ้าง แต่พวกเขาก็ทราบดีว่ามันคงเกิดขึ้นได้ยากแน่ๆ เพราะว่าคุณแม่น่าจะเป็นห่วงลูกๆของเธอ และก็ไม่ยอมให้พวกเขาไปทำอะไรเสี่ยงๆแบบนี้ ยิ่งใช้ชีวิตอยู่บนเกาะนานเท่าไหร่ สมาชิกคนอื่นของครอบครัวนอกเหนือจากคุณแม่ ก็ดูจะพึงพอใจในการใช้ชีวิตท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้ โดยสาเหตุที่เธอกังวลที่สุดเกี่ยวกับการอยู่ที่เกาะนี้ก็คือ เธอทราบดีว่าหากมันเป็นอย่างนี้ต่อไปแล้วก็ลูกๆของเธอจะไม่มีวันได้แต่งงาน และก็ใช้ชีวิตครอบครัวใหม่ของตัวเองอย่างแน่นอน พ่อก็เลยได้โอกาสพูดจาเกลี้ยกล่อมคุณแม่ จนทำให้เธอนั้นยอมใจอ่อน และก็ให้ฟริสกับเอิร์นล่องเรือสำรวจเกาะรอบๆได้ เพราะมันมีโอกาสสูงมากที่พวกเขาน่ะจะเจอกับทางออกไปจากเกาะนี้ การออกเดินทางรอบเกาะของฟริสกับเอิร์นดูจะราบรื่นในช่วงแรก ก่อนที่ในเวลาต่อมาเรือของพวกเขาจะถูกคลื่นทะเลซัดล้มไม่เป็นท่า และตอนนั้นทั้งคู่น่ะก็ได้เจอเข้ากับกลุ่มโจรสลัดที่นำโดยคัวล่าที่กำลังชุมนุมกันอยู่อีกด้านหนึ่งของเกาะพวกโจรสลัดจับตัวกัปตันมอร์แลนและก็เบอร์ตี้เด็กรับใช้ของเขาไว้ โดยจุดประสงค์ของพวกมันก็คือต้องการเรียกค่าไถ่จากตัวกัปตันมอร์แลนซึ่งก็เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง แต่ว่ากัปตันก็ไม่ยอมง่ายๆ พยายามต่อรองให้พวกมันไว้ชีวิตเบอร์ตี้และก็ให้เบอร์ตี้อยู่กับเขาตลอดเวลา ไม่อย่างนั้นแล้วเขาจะไม่ยอมเขียนจดหมายเรียกค่าไถ่ให้พวกมันอย่างแน่นอน ระหว่างที่พวกมันกำลังชุมนุมกันอยู่ฟิสกับเอิร์นก็ได้แอบเข้ามาช่วยกัปตันมอร์แลนและก็เบอร์ตี้ แต่ว่ากัปตันมอร์แลนก็ปฏิเสธจะหนีไปด้วย เพราะเขาทราบดีว่าคนแก่อย่างเขาน่ะมีแต่จะเป็นภาระมากกว่า และถึงเขาจะถูกจับตัวอยู่ พวกโจรสลัดก็ไม่กล้าทำร้ายเขาหรอก เพราะพวกมันน่ะยังต้องการเงินเรียกค่าไถ่จากเขาอยู่ ระหว่างที่พวกเขากำลังคุยกัน พวกโจรสลัดน่ะก็เห็นเหตุการณ์เข้าพอดี ฟิสกับเอิร์นพร้อมด้วยเบอร์ตี้ก็เลยพากันหลบหนีเข้าไปในป่า และก็เกิดการไล่ล่าที่ยาวนาน แต่สุดท้ายพวกเขาน่ะก็สามารถรอดได้ พร้อมกับปืนพกของพวกโจรสลัด ขณะที่เดินทางไปด้วยกัน ฟิสกับเอิร์นก็เริ่มสังเกตเห็นว่าเบอร์ตี้มีลักษณะที่ท่าทางดูจะไม่ค่อยทะมัดทะแมงสักเท่าไหร่ ผิวพรรณก็สดใสเกินกว่าจะเป็นชาวเรือหรือว่าลูกทะเล แต่พวกเขาก็ไม่เอะใจอะไรมากนักจนกระทั่งถึงเหตุการณ์ที่เบอร์ตี้ขโมยปืน และก็พยายามต่อรองกับฟิสและก็เอิร์นเพื่อจะกลับไปช่วยกัปตันมอร์แลนด์ที่เป็นปู่ของเขานำมาสู่เหตุการณ์ที่พวกเขาเนี่ยค้นพบว่าจริง ๆ แล้วเบอร์ตี้เนี่ยเป็นเด็กผู้หญิงที่มีชื่อว่าโรเบอร์ตาปู่ของเธอตัดสินใจตัดผมเธอให้สั้นลงพร้อมให้เธอแต่งตัวเป็นลูกเรือ เพื่อจะไม่ให้พวกโจรสลัดนะรู้ว่าเธอเป็นผู้หญิง การเดินทางผ่านตัวเกาะถือเป็นอะไรที่ยากลำบากสุดๆ และระหว่างที่พวกเขากำลังเดินทางไปตามลำน้ำอยู่ ฟิสก็ได้ถูกโจมตีเข้าด้วยงูอนาคอนดาทำให้เอิร์นต้องเข้าไปช่วยเหลือพี่ชายของเขา และก็เกิดเป็นการต่อสู้ที่ชุลมุนกัน ถึงแม้จะจบลงด้วยการที่ฟิสรอดมาได้ แต่ว่าเอิร์นเนี่ยก็ต้องสูญเสียเข็มทิศของเขาไป แต่แทนที่เขาจะหาเข็มทิศให้เจอ ฟิสกลับเลือกจะให้ทุกคนน่ะเดินทางต่อไป เพราะเขามองว่าการหาเข็มทิศน่าจะใช้เวลานานเกินไป และตัวเขาก็รู้ดีว่าไม่ว่าอย่างไง สุดท้ายแล้วทุกคนก็กลับไปที่บ้านต้นไม้ได้อย่างแน่นอน ซึ่งการตัดสินใจของฟริสก็ทำให้เอิร์นรู้สึกไม่สบายใจสักเท่าไหร่ เพราะเขามองว่าการเดินทางโดยที่ไร้เข็มทิศนั้นเป็นอะไรที่เสี่ยงเกินไป และในที่สุดฟริสกับเอิร์นก็เดินทางมาถึงจุดแตกหักกันจนได้ เพราะว่าเอิร์นกับโรเบอร์ต้านั้นก็เห็นตรงกันว่า ควรจะกลับไปที่ชายทะเลอีกครั้งหนึ่ง แต่ฟิสน่ะไม่เห็นด้วย และก็ต้องการเดินทางไปที่ตัวเกาะตามเดิม ความไม่ลงรอยที่เกิดขึ้นทำให้ฟิสน่ะเกิดความระแวง และก็ยึดปืนของเอิร์นมาเป็นของตัวเองไว้ ยิ่งทำให้เอิร์นน่ะไม่พอใจเข้าไปใหญ่ จนทำให้พวกเขาต่อสู้กัน ก่อนที่ฟิสจะสงบสติอารมณ์ และก็คืนปืนให้กับเอิร์นพร้อมกับกำชับว่าต่อให้มีปืนแต่ลูกกระสุนน่ะมีขีดจำกัด ทั้งเอิร์นและก็โรเบอร์ต้าก็คงจะไปไหนได้ไม่ไกลถ้าไม่มีเขาต่อมาฟิส เอิร์นและก็โรเบอร์ต้าก็ได้เจอเข้ากับม้าลายที่น่าสงสารที่ติดหล่มอยู่ และกำลังถูกล้อมด้วยฝูงไฮยีน่าที่หิวกระหาย พวกเขาก็เลยไปช่วย และในที่สุดวันคริสต์มาสก็มาถึง แต่แทนที่คุณแม่จะมีความสุข เธอกลับรู้สึกกังวลไปหมด ว่าลูกชายทั้งสองคนของเธอในตอนนี้จะเป็นยังไงบ้าง เป็นเวลาเดียวกับที่ฟริส เอิร์นและก็โรเบอร์ต้าก็เดินทางมาถึงที่บ้านต้นไม้พอดี และสาเหตุที่พวกเขาช่วยชีวิตเจ้าม้าลายตัวนั้นไว้ ก็เพื่อจะใช้มันเป็นยานพาหนะในการเดินทางมาที่นี่ ซึ่งพอได้กลับมาอยู่ร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง ครอบครัวของโรบินสันและก็โรเบอร์ต้าก็ไม่รอช้าที่จะเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสด้วยกันอย่างมีความสุข เมื่อได้ทราบข่าวเกี่ยวกับโรเบอร์ต้า คุณพ่อก็จัดการระเบิดซากเรืออับปางที่เหลืออยู่ในวันต่อมา เพื่อไม่ต้องการให้พวกนั้นตามรอยพวกเขาเจอ นอกจากนี้ทุกคนก็ยังช่วยกันสร้างป้อมปราการขึ้นมา ที่หน้าผาสูงริมทะเล และก็ขุดหลุมพรางดักไว้ เพื่อจะรับมือกับการบุกโจมตีของพวกโจรสลัด ระหว่างเหตุการณ์ช่วงนี้ เราจะได้เห็นความบาดหมางไม่ลงรอยระหว่างฟริสกับเอิร์นที่เริ่มเพิ่มมากขึ้นตามลำดับ เพราะทั้งคู่ต่างก็ชอบโรเบอร์ต้าเหมือนกัน และก็ทำทุกทางเพื่อจะให้เธอชอบกลับ ซึ่งนั่นรวมถึงทำให้อีกฝ่ายดูแย่ด้วย โรเบอร์ต้าพยายามจะบอกทั้งฟริสและก็เอิร์นว่าถ้าหากเธอได้พบเข้ากับปู่อีกครั้งหนึ่ง และก็ได้ออกจากเกาะนี้ไป เป้าหมายต่อไปของเธอคือการเดินทางกลับไปใช้ชีวิตที่อังกฤษ ซึ่งเอิร์นก็พยายามจะเอาใจโรเบอร์ต้าและก็บอกว่าเขาก็มีแผนจะไปเรียนที่นั่นเหมือนกัน แถมเขาเนี่ยก็ยังลงทุนทำหมวกทรงสูงของตัวเอง เพื่อจะให้โรเบอร์ต้าเนี่ยเชื่อใจว่าเขาก็มีแผนจะตามเธอไปอยู่ที่นั่นด้วย ขณะที่อีกด้านหนึ่งถึงจะรู้ว่าโรเบอร์ต้าน่ะจะไปอยู่อังกฤษ ฟริสกลับมุ่งมั่นในแนวทางเดิมของเขา อย่างการไปอยู่ที่อาณานิคมใหม่ที่นิวกินี เพราะว่านี่คือแผนที่ครอบครัวเขาน่ะวางมาตลอด และตัวเขาก็ต้องการจะเริ่มต้นชีวิตใหม่บนดินแดนแห่งใหม่ด้วย ซึ่งบุคลิกที่แน่วแน่ของเขาดูจะชนะใจทางฝั่งของโรเบอร์ต้ามากกว่าเอิร์นที่ยังดูจะไม่ประสีประสาสักเท่าไหร่ ท่ามกลางความวุ่นวายจากการเตรียมตัวเพื่อจะรับมือกับกลุ่มโจรสลัด ทางฝั่งของฟรานซิสนอกจากจะเป็นตัวป่วนประจำทีมแล้ว เขาก็ยังมีภารกิจสำคัญของตัวเองเหมือนกัน ก็คือการขุดหลุมพรางกับดักเจ้าเสือร้าย ที่คอยกวนใจครอบครัวของเขามาอย่างยาวนาน ในระหว่างที่ฟรานซิสกำลังสาธิตหลุมกับดักของเขาอยู่ ฟริสกับเอิร์นก็ยังไม่วายทะเลาะกันจนได้ทำให้คุณพ่อตัดสินใจในการแก้ปัญหา โดยการประกาศวันหยุดชั่วคราว เพื่อจะให้ทุกคนได้พักผ่อนกัน และก็เป็นในคืนนั้นที่กับดักของฟรานซิสได้ทำงาน มันสามารถดักจับเสือโคร่งได้ทำให้ทุกคนโดยเฉพาะยิ่งฟรานซิสรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก เพราะในบรรดาสารพัดสัตว์ป่าที่เขาจับได้ คงจะพูดได้อย่างเต็มปากเลยว่าเจ้าเสือตัวนี้แหละ คือผลงานชิ้นโบแดงของเขา ปรากฏว่าการจัดวันหยุดได้กลายเป็นดาบสองคมสำหรับครอบครัวโรบินสัน เพราะว่าเสียงยิงปืนจากการแข่งยิงพวกสัตว์ป่าเนี่ยก็ดึงความสนใจจากพวกโจรสลัดที่ล่องเรือผ่านมาพอดีทำให้พวกมันรู้ตำแหน่งของครอบครัวของเขา แต่ก็ยังถือว่าโชคดีที่ว่าโรเบอร์ต้าสังเกตเห็นพวกมันก่อนทำให้ทุกคนพากันขึ้นไปตั้งหลักที่ป้อมปราการหน้าผาที่พวกเขาเตรียมไว้ก่อนหน้านี้ สารพัดกับดักของพวกเขาสร้างปัญหากับพวกมันอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นหลุมพรางระเบิด หรือว่ากับดักสิ่งกีดขวาง ทั้งหมดนี้ทำให้พวกมันได้รับบาดเจ็บอยู่ไม่น้อย สุดท้ายโคล่าที่เป็นหัวหน้าโจรสลัดก็เกิดไอเดียขึ้นมา ดึงความสนใจครอบครัวของโรบินสัน โดยการทำทีเป็นขอเจรจาสงบศึก ขอให้ครอบครัวโรบินสันน่ะส่งตัวโรเบอร์ต้ามาให้พวกมัน และพวกมันจะให้เงินเป็นการตอบแทน แน่นอนว่าทั้งหมดก็เป็นแค่แผนตบตาเท่านั้น จริงๆ แล้วพวกโจรสลัดอีกกลุ่มหนึ่ง ได้แอบตีกำลังโอบล้อมหน้าผาไว้ และก็ค่อยไต่หน้าผาขึ้นมาเพื่อจะเล่นงานครอบครัวโรบินสันจากทางข้างหลัง และถึงแม้ว่าพวกเขาน่ะจะรู้ตัว แต่ด้วยกำลังคนที่ต่างกัน และก็อาวุธที่มันน้อยลงทุกทีทำให้สถานการณ์ตอนนี้เริ่มดูสิ้นหวังลงเรื่อยๆ และทันใดนั้นเรืออีกลำหนึ่งใต้บังคับบัญชาการของกัปตันมอร์แลนด์ปู่ของโรเบอร์ตาที่ถูกนำตัวไปแลกค่าไถ่ก็ได้โผล่มาระดมยิงปืนใหญ่ไปที่กลุ่มโจรสลัดจนแตกกระเจิง พร้อมกับหนีเอาตัวรอดไปอย่างรวดเร็วท่ามกลางความดีใจของครอบครัวโรบินสันที่ในที่สุดก็ได้รับการช่วยเหลือที่รอคอยมาอย่างยาวนานสักที หลังจากพูดคุยกับกัปตันมอร์แลนด์คุณแม่โรบินสันก็ตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน นั่นคือเธอน่ะจะยืนกรานใช้ชีวิตที่เกาะแห่งนี้กับครอบครัวของเธอต่อไป มีเพียงแค่เอิญคนเดียวเท่านั้นที่ขอติดตามกัปตันมอร์แลนด์ไปที่อังกฤษด้วย เพื่อที่เขาจะได้ไปศึกษาในระดับมหาวิทยาลัยที่เขาน่ะใฝ่ฝันมานาน ขณะที่โรเบอร์ต้าก็ขออนุญาตปู่เธออยู่บนเกาะนี้กับครอบครัวโรบินสันต่อไป เพื่อที่เธอจะสร้างครอบครัวของเธอกับเขาที่นี่ เมื่อตกลงกันเป็นที่เรียบร้อย กัปตันมอร์แลนด์ก็ได้อวยพรให้ครอบครัวโรบินสันและก็โรเบอร์ต้าหลานสาวของเขามีชีวิตที่มีความสุขสบายที่เกาะแห่งนี้ โดยเขาก็ได้แอบแง้มไว้ว่าในอนาคตอาจจะมีการตั้งให้เกาะแห่งนี้เป็นอาณานิคม และตัวคุณพ่อโรบินสันจะได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ปกครองคนแรกของที่นี่ เหตุการณ์ทั้งหมดจบลงด้วยภาพของครอบครัวโรบินสันทำการล่ำลากับเอิร์นและก็กัปตันมอร์แลนด์ขณะที่ทั้งคู่ออกเดินทางขึ้นเรือใหญ่ที่จอดอยู่กลางทะเล พร้อมกับฟรานซิสกำลังวิ่งเล่นอย่างมีความสุขกับสารพัดสัตว์ของเขาที่เขาจะมาเป็นสัตว์เลี้ยงของตัวเอง แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง และเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดยังไงกับหนังเรื่องนี้บ้างก็สามารถคอมเมนต์ได้เลย ส่วนตัวผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้เป็นอะไรที่สนุกมากนะครับ เราจะได้เห็นการที่แบบคนเมืองที่แบบมีทุกอย่างนะครับ แต่พวกเขาเนี่ยก็ต้องสูญเสียทุกอย่างทั้งหมด และก็ต้องมาอยู่ที่เกาะแห่งนี้ และพวกเขาเนี่ยก็ต้องเริ่มสร้างจากศูนย์ก็คือสร้างที่อยู่ สร้างความปลอดภัยกับตัวเอง รวมถึงการเอาตัวรอดจากสิ่งแวดล้อมต่างๆ ทั้งสัตว์ และก็คน คิดดูว่าคนแค่นี้เนี่ยสามารถสร้างบ้านต้นไม้ขึ้นมาได้ อันนี้ผมถือว่าเก่งมากๆเลยนะ และก็เป็นสิ่งที่น่าประทับใจมากๆสำหรับเรื่องนี้ด้วย สุดท้ายนะครับหนังเรื่องนี้เนี่ยก็สามารถทำคะแนนจากเว็บไซต์ IMDb ไปได้ 7.1 คะแนน ส่วนทางฝั่งมะเขือเน่า Rotten Tomato นะครับได้ไป 82%และถ้าหากใครชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อจะให้พวกเรามีกำลังใจในการทำผลงานต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่